ซึ่งล่าสุดนะคะวัคซีนทางเลือกก็มาถึงจังหวัดยะลาแล้วในส่วนของโมเดอร์นาด้วย ซึ่งทางด้านของโรงพยาบาลยะลาค่ะก็เปิดหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาในรอบที่สองนะคะซึ่งในรอบที่สองครั้งนี้เนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนลงทะเบียนไว้แล้ว แต่ก็ค่อนข้างที่จะมารับบริการกันอย่างบางตาค่ะ ขณะที่สสจยะลานะคะก็เร่งเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนค่ะ รับวัคซีนนะคะในส่วนของเข็มที่สองให้ครบโดสมากที่สุดค่ะ รวมไปถึงก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ รับในส่วนของเข็มกระตุ้นในเข็มที่สามด้วยค่ะ บรรยากาศการฉีดวัคซีนโมเดอร์นารอบสองค่ะ เข็มที่สองและเข็มที่สาม รวมถึงวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกค่ะ ที่หน่วยบริการฉีดวัคซีน อาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา ในวันนี้ค่ะประชาชนเบาบาง มีผู้ที่ลงทะเบียนเข้ามาฉีดวัคซีนจำนวนน้อยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ศูนย์นะคะยังคงเปิดให้บริการ ถึงแม้ว่าผู้มาฉีดจะลดลง ส่วนใหญ่ค่ะ ผู้ที่ฉีดก็จะเป็นซิโนแวคแล้วก็ซิโนฟาร์ม มาฉีดในส่วนของกระตุ้นเข็มที่สาม รวมทั้งผู้ที่ติดโควิดมาค่ะ ก็ฉีดเข็มแรกไฟเซอร์ แล้วก็ฉีดโมเดอร์นากระตุ้น ในส่วนของกลุ่มนี้ค่ะ มารับบริการมากกว่ากลุ่มอื่นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลยะลาก็เปิด walk-in ผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสองและเข็มสามค่ะ รวมถึง walk-in ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเข็มที่หนึ่งให้กับประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนใดมาก่อน โดยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน ใบรับรองการฉีดวัคซีนมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ส่วนผู้ที่ติดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะต้องมีในส่วนของใบรับรองแพทย์ หรือว่าใบรายงานผลการติดเชื้อมาด้วยค่ะ สำหรับรอบที่จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมินะคะ ทางโรงพยาบาลยะลาก็จะแจ้งผ่านทางเพจของโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะที่ภาพรวมของการฉีดวัคซีนจังหวัดยะลานะคะ ข้อมูลณวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วค่ะ จำนวน สามแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละค่ะ หกสิบสามจุดสองหนึ่ง เข็มสองค่ะ จำนวน สองแสน สองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่ คนค่ะ ถ้าคิดเป็นร้อยละนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ และเข็มที่สามค่ะ จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละค่ะ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม สะสมรวมค่ะ หกแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด โดส ทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะ ก็เร่งเชิญชวนชาวยะลาค่ะ รวมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาล แล้วก็พร้อมที่จะฉีดวัคซีนให้ครบเข็ม รวมถึงฉีดเข็มกระตุ้นด้วยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ป้องกันโควิดทุกสายพันธุ์เลย รวมถึงสายพันธุ์ใหม่ด้วยค่ะ อย่างโอมิครอนที่พบในประเทศไทยแล้วค่ะ